ตอนนี้ก็เดินทางครับ มาถึงงานเย็นแล้วนะครับ หลังจากที่เก็บของงานกลางเว็นมาได้เรียบร้อย ตอนนี้เวลา 16 นาฬิกา 40 50 นาทีครับ ใกล้จะฮอด 5 โมงแลงแล้ว โจทย์เฮาคือเล่น 2 ทุ่ม ตอนนี้คารถแห่ติดกำลังเล่น การจะทันอยู่หรอกครับ ถ้าสถานที่ได้คือตั้งได้สบาย ย่านแต่สถานที่บ่ได้ ตอนนี้คือเอาจังไงกันแน่ครับ ท่านได้ลงไปเบิ่งเลยครับ เดี๋ยวผมลงไปเบิ่งก่อน เดี๋ยวจอดรถก่อน ลงใส ลงใส ป้อน ลงใสเนี่ย อ้าว ข้าวแท้
หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง
ลงใสเนาะไปเนาะ ฮะ
เคยผ่านมือผู้ชายแบบสตรี
ยังวะ ท่านเสือ
สองของพี่หน่อย
เลิก
คิดเสียว่า
ปัญหาคือว่าที่ลงเห็นบ่ ค่ารถที่บ่นี่ให้เพิ่นประกาศเนี่ย
จะขอสัญญาจะรัก
ไปเบิ่งรถแห่ครับ ไปเบิ่งรถแห่
จนชีพมลาย ให้เธอเป็นคนสุดท้าย ไม่มีโรคร้ายหรอกนะคนดี คนโสดส่งเสียงหน่อยนะ
นี่คือบ้านเจ้าภาพครับ เป็นงานกองบุญนะครับวันนี้
พี่หลงรักเธอเข้าแล้ว รักไม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชาย
จัดแก้ไปไหน จัดแก้ไปไหนอะ
หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึด
รถแห่พีเอสซาวด์นะครับ ตอนนี้ โอ้ย ฮอด ตัดแก้ไปไหนล่ะ มันจะมาฮอด อ้าว ทั้งหมดละ สวัสดีครับ เปิดแห้งเลย หายใจบ่ออก โอ้ย power ครับ power ครับโอ้ย
มันหอด
นี่ครับเจ้าของมันครับรถแห่พีเอ็นซาวครับ
ครับผม
นี่ครับ power มันครับโอ้ยเปื่อยๆเลย
เดี๋ยวเปิดนี่กันบ้างวะ
คือไว้ดีเนี่ย อ๋อนี่คือมิกนะครับใช่ตัวนี้วะ โอ้ยใส่ดีโพด
เอาแล้วเสียงอีกขึ้นก่อนเราก็แล้วครับ หาบอกเราเข้าเดี๋ยวให้คุณเป็นเจ้าภาพเข้ามาปิดท้ายกับพี่น้องแล้วกันครับ
ลำนองมิวสิกครับคนแรกบอกกันนี้เรา แม็กสายชนต้นแก้วเฮ้ยผมแม่น
สวัสดีอาจารย์ชลีด้วยกันแล้วกันนะครับ นี่แหละครับพี่น้องครับคนมาสุดมาฝ่าเป็นแดดกำบลครับสุดมาคนกินเหล้าแล้วกับพ่อ อันช่วงเรากินเมาแล้วกับมวนกินโม่เสียแบบผู้คนขาย พี่น้อง นี่ก็ตอนมารับสิ่งที่ยาครับพี่น้องในโยในยอดก่อนประกาศในช่วงนี้เลยกันครับ
นี่เครื่องปั่น25โยครับ25กิโลสบาย โอ้โห อุ้ย เอาได้หน่อยเอาได้หน่อย เต็มหมดเลย
ผู้ใดบรรลุพรมานี่แสดงว่าเป็นหนี้ธ.ก.ส. วันนี้ขอบคุณทางทีมงานเจ้าภาพด้วยก็แล้วกันครับขอบคุณทางทีมงานเจ้าภาพใหญ่ใจดีขอบคุณจากแรงใจสปอร์ตครับที่มาจาก รถแห่เข้าในมาแห่พี่น้องบนเสียงที่วันนี้กันแล้วกันนะครับขอให้ที่ท่านเจ้าภาพมีแต่ความสุขความเจริญครับที่ในเรื่องที่ทองในทองร่ำรวยเงินทองตลอดปีและตลอดไปครับ เสียงปรบมือสดๆให้ทีมงานเจ้าภาพนะครับพี่น้องครับ
เอาไปเบิ่งครับเวทีครับว่าอยู่ไส
เอาเรื่องละผู้นี้ละพ่อ เอาเรื่องละผู้นี้ละแม่ ตกสมัยนั้นละแม่นเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ละมันต่างกันไหนกับสมัยนั้นละแม่นโบราณ โบราณละผ่านมาเฮากี้สมัยเฮา เดี๋ยวนี้สิ่งสตรีละเพิ่นอยากได้ผู้เฒ่า รุ่นผู้แต่กี้ แต่กี้สาวหาจังเอาผัว กินเบียร์เมียกินเหล้า เดี๋ยวละผัวเมาเมียเมา เมียเมาเดี๋ยวนี้มันต่างสมัยคน
ลงหม่องนี้ครับ หันหน้ามาจังซี่นะ หันมาจังซี่ ว้าย หันมาจังซี่บ่ เฮ้ย เอาเป็นพ่อบ่ล่ะ เดี๋ยวเบิ่งก่อน มันได้ดอก มันอยู่ไอ้หม้อใหญ่อยู่
ยุคนี้นะคนไทยมีสิทธิ์ ยุคเศรษฐกิจและเงินบาทลอยตัว ต่างคนหาเลี้ยงครอบครัว ต่างคนหาเลี้ยงครอบครัว ชีวิตครอบครัวขัดสนเงินทอง เงินทองของมีอำนาจ เงินทองของ
หม้อใหญ่อยู่ตรงเสาแรงสูงนะครับ หลังลงมานี่
บางคนละตากแดดหน้าดำ อาชีพประจำ
น่าจะพอนะครับ
ราคาของแพงกว่าชี
มา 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 ก็สวัสดีครับผม นี่ครับ เจ้าภาพใหญ่ครับ เพิ่นจ้างตั้งแต่ปีกายครับ เพิ่งจะพ้อหน้าตัวจริงครับ <laughs> เพิ่นเป็นเจ้าภาพใหญ่ ครับ จ้างเทิงรถแห่ จ้างเทิงเวทีครับ ร่วมกันเกือบแสนนะครับ วันนี้ เวทีเกือบ 50,000 รถแห่เกือบ 30,000 มี 80,000 ครับวันนี้ โอ้ ได้กินน้ำละ <laughs> หิวน้ำ เย็นบ่ เย็นบ่ โอ้ จารย์ดนตรีแน่นอนแฮงครับ บ่ต้องย่านเทงานครับ เพิ่นมาถ่าเลย
แน่นอน มาตรฐาน
เบิ่งครับ
สิเมือเด้อครับ บ่ทันงานมื้อแลง
งานมื้อแลง
ลำโดมครับ พ่อจ้างครับ งาน 2 ทุ่มมาตั้ง 6 โมงแลง โอ้ มาแต่บ่าย 3
มาแต่เที่ยง
ไอ้เที่ยง
มาแต่ 3 โมงเช้า
เอาขายครับ ขาย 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 ซื้อ ขาย ขายครับ เอานำ 100,000 จ่ายสด
ผมบ่ขายครับ 100,000 ผมก็บ่ขาย
โอ้ 85 หลายเติบเลย
ล้านหนึ่งก็บ่ขายครับ
มันของผม โอ้ แดดคักแดดเนี่ย โอ้ย มาบ่ถืกมื้อเนาะ คันฮู้จักว่า คันฮู้จักว่ามาแต่เช้าส่วนบ้านเขายังไง <laughs> คนได้หลาย
ไอ้เสียงเขางามที่เอียงอยู่นี่
เดี๋ยวส่องโทรศัพท์ดู เอียงทะเลเลย เอียงประมาณคืบเดียว โอ้ เอียงหลายแฮง ยับมาสีน้ำ ยับหน้าไปทางผีน้ำ มันมุมเขา เออ ลงมาก่อน เดี๋ยวสิบอกหรอก ตั้งแล้วก่อน ทางนี้บ่มีปัญหาดอกทางนี้ เดี๋ยวต้องตั้งแผงหลังเบิ่งจึงฮู้ เพราะว่ามันต้องเป็นแผงหลังกับทางหน้าเป็นเกณฑ์นะ ไปไป ว่าบ่ถึงต่อเบิ่งเด้อ ต่อใหม่นั่น แม่นบ่ ว่า เดี๋ยว พอ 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 ไปแล้วสละ เออ ม่อน ทรัพย์สินมึงลงตัวไว้แล้วนี่ หามสี่แล้ว ปล่อยหามสองนี่ผิดกันนะ
เฮ็ดแล้วพอกระแพงแล้วเขาสั่ง
เพราะว่าห้องแหวนนั่นเดี๋ยวเราไปสิหลายบอก
ว่า
ห้องไว้รถจังไร
ใจเขาเนาะ สั่งถูกที
แต่ว่ามันนักตู่บอก
ไม่พูด
บอกยากเด้อนายทุน
เขาขายอยู่แต่ว่าบ่ได้
คันว่าผิดใจเนี่ยกับผู้เนี่ยตำรวจพุ่นน่ะ ขี้แตกเด้อ โอ้ยเราบ่มีลมมีแรงเลยมีกี่ดีอยู่มื้อนี้
เปิดรถติดมันไปสวรรค์
ฮะ
เปิดรถติดมันไปสวรรค์
ใส่แบตที่ใส่อันนี้ พ่อแบงบ่ถึง บ่ถึง แอมบ่ถึง แอมบ่ถึง เราไปเสียบนี่เราบางเที่ยครับติดรถ
สมัยเด็กตู้แดงมันก็เลยย่อบ่กันคือซ้ำกับตู้แดงคือ
ว้ายซ้ำบักซ้ำตู้ระบิวลอยเศร้าสมัยได้กินเดี๋ยว แต่มัน ใบละดอกเลยนะ มันกระเป๋าตัวนี้อยู่ แต่ตู้ตัวนั้นมัน ตู้ตัวนั้นไม่อัดสองแผ่นหมดเลย
มันเบิดวงมีตู้สองหน่วยบ่ มันก็มีแต่บักเกลือบ่า
อันข้างใน
หมุนป้าหมุนดวงมาจะใส่
ต้องหัวขาลงค่ะ
เอ้มาถึงงานบ่ครับนั่นน่ะ
น่าจะถือแค่ค่ะพวกคุณคุณอยู่
ฝ่าโพดมึงเศร้าคือบ่ฝ่าแนวนี้ งาน4 โมงก็มา4 โมง มึงเศร้าคือบ่ฝ่าแนวนี้
เจ้ามาจะตี 3
ตี 3ก็ได้ฮอดงาน4 โมง บอกไม่บางตี 3หรือ3 โมง แต่งหน้าวันแต่ง บ่ได้บ่ต้องทาแป้งเด้อเดี๋ยวทาให้ ตาขึ้นตะคิวก็พอ มันเข้าได้บ่สุดบ่ มื้อนี้ทำงานบริษัทกับจำกัดอีกแล้วพื้นที่ ออกมาไหนเด้ออีดันออกไปเข้าไปไหนไร เอามาทางไหนอะไรเนี่ย มันไปทางไหนหมดเด้ มันไปไหนหมดวะ ซิกเอาซิกเอาเออ พอดีปะ เอาโอเค โอ้ย
ถอยจังเลยหลวง ถอยจังเลยถอยจังเลยนะ ถอยมาอีกถอยมาอีกครับ ถอยมาอีกหน่อย ใกล้โพด
ศอกหนึ่งศอกหนึ่ง โอ้ อย่าเบรกไว้ห้ามไป บิดอยู่พอดีพอดีพอดีเออพอดี เรียบร้อยครับ ลงตู้เบียดได้ก็คือซ้ำแล้วล่ะ หางเครื่องมันก็มาฮอดแล้วครับเบบี้แดนนะครับ ทีมดีมีชัยไปกว่าครึ่งครับดีกว่าจะมาเทงานครับเพราะว่าได้ยินข่าวว่าหางเครื่องเทงานกันบ่อยมากครับวันนี้ตั้งแต่เมื่อวานถึงวันนี้ครับ แต่ทีมนี้ไม่เทงานครับ แต่ว่ามาช้าครับมื้อเช้านี้
เทเรา
เป็นยังมื้อเช้าขึ้นมา4 โมงถามเนี่ย
โอ้ยเบิ่งเวลาอยู่บ่
โอ้ย ดนตรีเนาะ
โอ้ย
เกินไป
ก็ยังว่าน้องมาแต่ตี 3
ตี 3หอดใส่
ตี 3หอด หอดบ้านไอเจนหอดบ้านไอเจน
ไปเปลี่ยนอาบน้ำหรือเปลี่ยนสูทมาเนี่ย
อุ้ยไอ้บ้างนี่เปียกอยู่นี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 ่มาเห็นบ่หัวเปียกอยู่เนี่ยอาบน้ำ
อ๋อ
เล่นน้ำอยู่นี่
โอ้ตอนนี้ตรวจสาดเนาะ
ไปขอเล่นน้ำเขา
มื้ออื่นก็ยศที่ละ
พักอยู่ตอนเสาร์ มือบุญบาท
ตอนสอบไผสิพาเล่นนางก็เล่นตอนแรง
มือบุญบาท
บ้านยังอีกบุญดูแท้
มันท้องหลาง
ข้างหลังนี่ไสวะ
ท้องหลางทาภาษี
อ๋อบ่จักดอกเคยได้ยินชื่ออยู่
บ้านเจ้าของอยู่นี่ขนาดมันปลอม มันปลอม
เออบุญบ้านใดกับบ้านเจ้าของเบิ่นนั่นล่ะ ไปหาตูดกิน
อีหลีไอ้ของแท้บุญของแท้อีหลีไอ้เออเจ๊แล้วไปใส่ก็คือบ้านเจ้าของเบิด
เออ
สวยยอดคุณแม่ครับเราอ่านที่สักเป็นยักษ์สี่สักในรถกันนี้นะ ก็ไปถึงต่อโดนใหญ่มาเพชรต้นจะตายมาทางรอต้องโซ่จะสร้างตั้งบ่ห่างใจละพอได้ลองดียังทั่วชีวิตกับเด็ก สาวสวย เรามาพบกันผลเรากันในรอบพิเศษพิเศษพี่น้องของภูซิตี้ขออนุญาตกับทางทีมงานเจ้าภาพในรอบนี้ด้วยกันแล้วกันนะ อยากกลัวอยากจองเป็นผู้สร้างสุขเกิดไปสร้างกับผมเป็นหนึ่งในหลายสลับแก้วตาที่หลังที่ผ่านมาบอกมีปัญหา ปัญหาบอกมีปัญหาอย่างไร โอ้บ่สาวเกิด สุดที่ดูสมบัติ เราคือสิ่งที่ต้องการเพราะรักไปที่ใจ สาวสวยด้านหน้าเวที เดิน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  ก็ใครที่สอนโดนใหญ่มาเป็นคนกันตามสั่งเอาฟันบอกตามเป็นสั่งมันบ่ห่างเชิญแม่ทองได้ดอกดีอยากร่วมชีวิตกับแม่ เจ็บ เดี๋ยววันนี้ผมว่าที่ผมเคยที่สร้างก็แล้วกันครับขอเป็นเวลา100 บาท สวยขยี้ใจสารต่อเยอะมากเยอะมากเยอะ สวยขยี้ใจสร้างแม่ห้างนางมา ลูกเรือ ส่งก็ใส่เกินเติมและต้องสวยเหลือเกินอยากได้ชี แม่เท่าสิ่งลูกปีก็บอกเลยดีก็พูดได้เลยสวยโอ้เอวเบยอลังการสาขันดี สนองวาสนาของอายแน่นาได้ไหมคนดีสิมีบุญบ่นอชาติบ่ได้บายสีสู่ความรับตังหัว หลงรักเธอเข้าแล้วนะไม่ก็ยายี หัวใจที่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือหัวใจเป็นสกี พี่น้องยกพี่ว่าเอาพี่ ตัวใจได้หมดรักรักดีได้ไหม พี่จะขอสัญญาจะรักแก้วตาจนชีพมาลายให้เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีโลกไม้โลกหาคนดีคนโสดส่งเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยเร็ว ขอบคุณอาจารย์มือกีตาร์ในรอบนี้ ร้องได้ร้องช่วยกันดังๆหน่อยเร็ว หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายีดังๆดังๆหัวใจพี่ดวงนี้ ถึงเธอทางนี้ผู้ชายแม่สมือสอง สมเพชรพี่หน่อยก็คิดจะว่าเอาบุญรอบนี้ดังๆหน่อยแล้ว หลงรักเธอเข้าแล้ว จากที่สุดแล้ว พี่หน่อยก็คิดจะว่าเอา ตัวใจได้หมดรักรักดีได้ไหม พี่จะขอสัญญาจะรักแก้วตาจนชีพมาลายให้เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีโลกไม้โลกลาคนดี หยุดที่กันเป็นแม่มาเป็นเมียเอา น้ำไม่ยอดยาดี ถูกใจมากเลย ขอเสียงคนที่ยังไม่เมาในค่ำคืนนี้ดังๆหน่อยเออ เดี๋ยวก็ยอดพิเศษกับผลงานเพลงนี้เต้นสวยๆเต้นแบบเซ็กซี่กันกับทีมงานเจ้าภาพขอรับการเป็นครับพิเศษพิเศษพี่น้องยุค90ได้ผัวมือในรอบนี้ สเล ก็มีชีวิต แต่สารคอเวอร์ต่อที่ตาเจียงเรืองศรีสาวน้อยไปร้องเบบี้แดน อำลาพระจากพี่พระจากน้องในคำเชื่อมนี้ขอให้ พี่น้องเขานอนหลับฝันดีในค่ำคืนนี้เพื่อสุขสุขคนครับ ผมราชลิมันขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ